สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้หนึ่งก็อยู่ที่เมืองเมนากจิโอ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพามาเดินเที่ยว อีกเมืองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวด้วยกัน
Yeah.
เมืองนี้นะคะ เป็นเมืองเก่าแก่ ที่ขึ้นชื่อเรื่องอ่า สมัยก่อนเป็นเมืองประมงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี อาหารทะเลพวกซีฟู้ดอะไรพวกนี้นะคะ เริ่มจากที่เมืองนี้ส่วนมากจะเป็นเมืองที่ อ่า เกี่ยว ตกปลาหรือว่าหาพวกอาหารทะเลนะคะ นี่ก็จะเป็นท่าเรือที่เขาจอดเรือนะคะ นี่ก็จะเป็นเรือส่วนตัวนะคะ ในปัจจุบันก็จะ พัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็คือจะมีน้อยมากที่จะเป็น ในการ ประมงนะคะ จะอยู่อีกซีกหนึ่ง ตรงนี้ก็พัฒนาเป็นการท่องเที่ยว วันนี้อากาศ ยี่สิบหก องศานะคะ ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นนะคะ นี่จะมีเรือ นำเที่ยว จาก Exclusive นะคะ มาจอด นี่นะคะเพื่อนๆเดินต่อมาก็จะเป็น อ่า ก็ทำทางเดินไว้นะคะ สำหรับเดินเลียบกับริมทะเลสาบนะคะเพื่อนๆ ได้ถ่ายรูปมีดอกไม้นะคะ ต้นสน ซึ่งสวยงามมาก เดี๋ยวดู วิวมุมกว้างๆกันนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ แต่ละเมืองก็จะแตกต่างกันไปนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวเมืองนะคะ ก็จะเป็นสีทางเดินเป็นคล้ายๆจัตุรัสเมืองนะคะ จะมีโบสถ์สวยๆ ร้านอาหารนะคะ ส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นพวก ไอศกรีมแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ส่วนอาหารก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะเพื่อนๆ สองข้างทางก็ส่วนมากก็จะเป็นร้านนั่งชิลนะคะ พักเที่ยง คลายร้อนนะคะ นี่เราเดินมาถึงร้านนี้น่าสนใจมากเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นร้านที่ขายของเป็นพวก อ่า น้ำหอมนะคะ แล้วก็โลชั่น เป็นน้ำหอมดับกลิ่นในรถหรือว่าในห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีหินนำโชคด้วย ตกแต่งร้านน่ารักมาก นี่นะคะ สินค้าก็จะมีเมืองที่นี่ก็จะเป็นเมืองค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ แล้วก็จะทำถนนเลียบกับ อ่า ริมของทะเลสาบนะคะ น้ำใสมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ร่มรื่นนะคะเพื่อนๆ
Oh no no, she's really
จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งพักนะคะ นั่งดื่ม ตากลมนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ อืม คาเฟ่เล็กๆนะคะเพื่อนๆ อยู่ริมบึง ยังไงก็ ขอปิดคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆในการนำเที่ยวเมืองเมนากจิโอ นะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม กินไปเที่ยวไปตามใจฝันด้วยนะคะเพื่อนๆ ยังไงวันนี้ก็ขอปิดคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ